ผักโขมอบชีสเหรอลูก ของร้านอะไรเนี่ย Eat Am Are หรอ99 บาท โอ้โหยืดอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ร้อนเลยนะเนี่ย้
โอ โหยืดมากใจเย็นใจเย็น
ถูกเลยเนี่ย
รสชาติเป็นไง อร่อยเหรอ ดีใช่ไหม ร้านใหม่เนาะฮะ อือหือชีสยืดดีจริงๆเลย
เลย
คุ้มค่าไหมเนี่ย99 บาท งำเงียมเงียมหอมทอด โอ้ใหญ่มาก นี่เหรอ
โอ้โห
ข้างในหวานไหม
หวานมาก
กรอบไหม จิ้มซอส งำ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 
อืม
189 บาทนะเส้นนี้มีปลา กับไส้กรอก พร้อมหอมทอด ชิมอะไรชิมส้มตำก่อนไหม
อ๋อ
นี่เครื่องเคียงเป็นส้มตำบวกเพิ่มแอดเพิ่ม15
อันนี้ต้องจ่าย15 บาทนะ
บาท
ใช่
จะได้ส้มตำหนึ่งกระทง
อืม กลาง
อ่า
ๆใครไม่กินเผ็ดก็กินได้อืม
ชิมอะไรอยู่นะผักโขมอบชีส
ใช่
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อยเลยนะเมื่อกี้พริกยาวยืดเลย
เข้มข้นเลยเนาะ
อืม
ไหนลองชิมอะไรเล็กๆหน่อยนี่อันนี้เป็น หมู
หมูกระเทียมใช่
กระเทียมเหรอ เป็นแบบรสหมูกระเทียมนะสเต็ก
ใช่สเต็กหมูกระเทียม อืม อืมหอมเลยนะ มันซอสมันเหรอ
อืม
นี่ เข้าใจว่าเป็นปลา
ไม่แน่ใจ
อืม
รสชาติเป็นไง
เข้ม แล้วเขาแบบมันมีมันด้วยมันก็จะแบบไม่ด้าน
นุ่มหน่อย
นุ่มหน่อย
ใช้ได้ใช่ไหม
ไปได้ใช้ได้
ชิมปลาที่เล็กๆใส่มันใส่นี่นิดนึง เป็นปลากระพง
ใช
กับส่เต็กหมูกระเทียมใช่ไหม
อันนี้จะเป็นcombination premium
อ่า
อ่า
ประมาณเซตนี้เท่าไหร่ 269
69เพราะว่า match กับปลากระพง
อืม
อืม อืม อืม อร่อยดี
อืม รสชาติเป็นไง ปรุงรสมาแล้วเนาะ
ปรุงรสมาแล้ว ก็ ทอดมันกำลังดี
อ่า
อ่าไม่ได้แบบไม่เกรียมมาก อร่อย
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะเป็นปลาทอดเหรอปลาทอดเป็นไงบ้างชิมยัง ตึ้ง
อืม
กรอบเลยเหรอแล้วไส้กรอกล่ะคะ เป็นไงบ้าง
หอมมาก
อืม นี่ส่วนของป้าเป็น ตะกี้เป็นหมูอะไรนะ
เป็น Boston pork
ต้นพอกกับเนื้อ
rib eye
ribeye medium rare นะเดี๋ยวดูซิเป็นยังไง เป็นสลัดหมูย่าง
อ่าหมูย่างเซซามิ
สมีนะเหรอ เป็นไงชิมสิ
หอมแบบเขาเรียกอะไรนะน้ำมัน งาญี่ปุ่นนะนะ
อืม
อืม หมูอร่อยดี
อืม
ใช่ไหมล่ะ